ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับเนาะเรียกได้ว่ารับชุดนักแข่งแบบฟรีๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสามารถรับได้แล้วนะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ทั้งสองชุดฟรีๆนะครับของฟรีๆนั่นเองนะครับน้องก็เรียกได้ว่าวันนี้สามารถรับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับก็น่าเล่นจัดๆเลยนะครับก็การรับชุดนะครับน้องก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับและกิจกรรมก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับเนาะมีอะไรบ้างนี่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมฟรีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับเนาะก็บอกมาได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะสอนรับแล้วก็จะแจกให้แล้วกันนะครับถ้าไหนเจไม่แจกให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับและวันนี้นะครับก็ไปรับของที่ GM แจกให้หรือว่าไปฉลองแชมป์ในการรับชุดนักแข่งดีกว่านะครับทุกคนเออก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเพียงแค่เราเล่นภารกิจหรือว่าทำภารกิจกับเพื่อนนะครับเนาะก็สามารถรับชุดนักแข่งได้แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอฝากกิจกรรมดีๆก่อนละกันนะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับก็คืออยากเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมแจกชุดแบบฟรีๆนะครับเนาะตอนนี้สามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ 16 นะครับจนถึงวันที่ 23 นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากเล่นอยากได้นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าแค่ลงไปเล่นกับเพื่อนคนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็คือหลายคนไม่เข้าใจนะครับเนาะว่าคำว่าเล่นกับเพื่อนเล่นยังไงนะครับเนาะผมก็เข้าไปเล่นนะครับแต่ก็ไม่ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคำว่าไปเล่นกับเพื่อนนะครับเนาะต้องเป็นเพื่อนในเกมนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน get นะครับก็คือเราไม่ได้สุ่มนะครับเนาะหรือว่าเราไม่ต้องสุ่มนะครับเนาะก็คือเราต้องเชิญเพื่อนเข้ามาในตี้แล้วก็ add กันนะครับเนาะหรือว่าเพื่อนในเฟซที่มีอยู่แล้วเพื่อนเก่าที่มีอยู่แล้วเพื่อนใน clan ที่มีอยู่แล้วนะครับเนาะหรือว่าเพื่อนใหม่แต่ต้องได้ add กันไว้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถึงจะได้เป็นเพื่อนกันในเกมจริงๆนะครับแล้วลงไปเล่นแค่ 1เกมในโหมดอะไรก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็รับไปเลยในส่วนของชุดนะครับเนาะรับโคตรง่ายนะครับ เพราะว่าบางคนสุ่มไปนะครับ มันก็ถือว่าเล่นกับเพื่อนนะครับเนาะแต่ก็ไม่ใช่เพื่อนจริง ๆนะครับ ก็คือเป็นเพื่อนที่สุ่มมาเจอนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและหลายคนถามมาว่าพี่ผมไม่มีเพื่อนสักคนเลยทำยังไงนะครับเนาะก็คือ add เลยนะครับเนาะ add ใครก็ได้ 1 คนนะครับเนาะเข้าไปในโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่มีเพื่อนก็ต้องมีแน่นอนนะครับเนาะในนั้นนะครับมีทั้งคนปั่นนะครับมีทั้งคนจีบกันนะครับหรือว่าคนหาเพื่อนเล่นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับหรือว่าเข้าไปในตี้ใดตี้หนึ่งแล้วก็ add คนใดคนหนึ่งไว้ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและจะมีเหตุผลว่าพี่ผมไก่ไม่มีคนเล่นด้วย ผมแต่งตัวไม่ได้ ผมแบบว่าแต่งตัวไม่โหดมีคนแบบว่าเข้าไปในกลุ่มแล้วเตะออกอะไรประมาณนี้นะครับเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็สร้าง2 ID ไปเลยนะครับเนาะเพราะว่ายังไงก็คือมันเป็นหนทางสุดท้ายอยู่แล้วนะครับในการหาเพื่อนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออาจจะไม่มีเพื่อนจริงๆนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เล่นเป็นเพื่อนเอาหรือเปล่าล่ะนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนไม่มีเพื่อนเดี๋ยวพี่หาเพื่อนให้แล้วกันนะครับคอมเมนต์ ID หรือว่าคอมเมนต์ชื่อเกมไว้ใต้นี้แล้วกันนะครับใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะไปเล่นด้วยแล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนวันนี้ก็สามารถรับชุดได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็เล่นเมื่อกี้เองนะครับเนาะแล้วก็มาอัดคลิปแล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้นะครับว่ามันต้องเป็นเพื่อนจริง ๆ อะไรประมาณนี้นะครับและสัปดาห์หน้านะครับเนาะหรือว่าอีกสัปดาห์เดียวนะครับก็จะเป็นเดือนใหม่แล้วนะครับเราจะมารีวิวดีกว่านะครับในส่วนของซิงเกิลสูงนะครับทุกคนซิงเกิลสูงเดือนต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของซิงเกิลสูงเดือนถัดไปนะครับเนาะก็หนึ่งเลยเป็นซุปผู้หญิงนะครับเนาะเป็นราชาสิงโตนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของปืนพลาสมานะครับเนาะแล้วก็กล้องศพนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรจะเท่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็ยังจะมีทางด้านของชุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเป็นชุดสำหรับสายฟรีนะครับเป็นชุดสิงโตนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin รถจี๊ปนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสีทองนะครับเนาะและเป็นสิงโตประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรสวยโคตรเท่โคตรว้าวเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล่องศพนะครับที่แบบว่านี่เลยนะครับเนาะเป็นสิงโตประมาณนี้นะครับเป็นสิงโตแกะสลักละกันนะครับเนาะเรียกแบบนี้ละกันนะครับก็อยู่แท่งพีระมิดนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะก็สเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์นะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนพลาสมาถาวรนะครับเนาะบวกระยะ2นะครับเนาะแล้วก็บวกความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืนพลาสมาที่แบบว่าหล่อเท่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ skin เคียวนะครับเนาะก็เป็น skin เคียวที่เท่มากๆเลยนะครับเนาะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า skin ปืน machete นะครับเนาะไม่ใช่ skin ปืนนะครับก็คือ สกินมาเชเต้นะครับเนาะได้กันแบบยกเซิร์ฟนะครับเพราะว่าสายฟรีก็สามารถรับได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็เท่มากนะครับเนาะเอฟเฟกต์เยอะมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสกินระเบิดนะครับเนาะสำหรับสายฟรีด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ปลด Booyah Pass นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ Ice Wall นะครับเนาะก็เป็น Ice Wall ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรเท่นะครับเนาะก็เป็น ice wall สิงโตนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือชุดของผู้ชายนะครับเนาะที่แบบว่าเท่จัดๆเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็ถือว่าแยกให้เยอะมากๆนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้นะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะและพี่จะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย